วันนั้นแม่กลับไปธุระแล้วแม่ก็กำลังจะขับรถกลับคอนโดแล้วก็ลูกชายกลับขึ้นไปบนห้องมีเพื่อนผู้ชายไปด้วยขึ้นไปหาน้าแล้วน้าก็เลยโทรมาหาคุณแม่ว่ารีบกลับบ้านเลยเนี่ยน้องรถล้มแม่ก็บอกไหนเปิดกล้องซิน้าเขาเปิดกล้องมาแม่อุ้ยทำไมหน้าบวมขนาดนี้ไม่ได้เอาลงมาเลยเดี๋ยวแม่พาไปโรงพยาบาลแล้วแม่ก็เลยไปกระซิบถามเขาหนูเป็นอะไรลูกเขาก็ยังหลับอะค่ะจนเขาลืมตามานิดนึงเขาบอกแม่ว่าแม่หนูกลัวถ้าหนูบอกเดี๋ยวมันจะมาฆ่ายังไงต่อลูกบอกแม่หน่อยใครทำอะไรหนูพอน้องบอกว่าหนูโดนกระทืบแม่ก็เลยออกจากตรงนั้นไปโรงพักไปแจ้งความ
อืม
คือผู้หญิงเขาให้ผมไปช่วยเขาเขาบอกว่าเขาโดนแฟนเก่าทำร้าย
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงกับเราฮะเราคุยกันอยู่
ใช่ทีนี้ผมไปบอกคนชื่อแทนครับผมไปบอกเขาเขาก็พาผมไปรู้จักคนที่ทรายทองครับตอน1 ทุ่มเขาจะนัดผมไปหาแฟนเก่าที่เมืองทองพอเขามารับผมเสร็จเขาพาผมไปที่เมืองทองครับผมก็เอาคนแฟนเก่าของผู้หญิงครับมาคุยคุยเสร็จแล้วกำลังจะส่งตัวเขากลับไปครับแล้วคนที่ชื่อตีครับเขาดึงตัวมาแล้วก็พาขึ้นรถแล้วก็เอาไอ้เนี่ยครับเสื้อกันหนาวคลุมหัวไว้แล้วก็ไปที่จุดเกิดเหตุครับผลักคนแฟนเก่าอะครับแล้วก็รุมกระทืบพออยู่กระทืบเสร็จเขาก็บอกให้ผมไปเคลียร์กันผมก็เลยเดินไปเคลียร์เสร็จทีนี้เขาบอกต่อยกันให้ดูหน่อยผมก็เดินออกไปคุยกันไกลๆแล้วก็เดินกลับมาทีนี้ครับแล้วเขาบอกว่าตบหน้าให้ดูหน่อยผมก็ตบแค่2 ครั้งพอผมเดินไปเขาบอกให้ผมนั่งแล้วก็เตะหน้าผม2 ครั้งให้ผมล้มครับพอผมนอนไปเขาก็รุมกระทืบผมเลย
ตอนนั้นเขาได้บอกไหมว่าทำไมถึงมารุมกระทืบหรือว่าทำไปเพราะอะไร
เขาบอกว่าค่าเสียเวลาครับเขาก็พาผมกลับบ้านครับแล้วเขาก็ไปรวมกลุ่มกันตรงที่สนามเด็กเล่นครับผมกำลังจะกลับพาผมไปล้างแผลทีนี้เขาทำเป็นรถล้มครับเขานั่งอัดข้างหน้าผมแล้วก็อัดข้างหลังผมครับให้ผมนั่งตรงกลางเขาขับไปแล้วเขาก็ยกล้อครับแล้วก็เขาก็หักให้ล้ม
แล้วแม่ถามว่าแล้วแผลที่แขนที่อะไรแผลรถล้มอยู่ไหนที่เข่าครับกับตรงนี้ แล้วแม่ถามเอาแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้หนูเอามือรับไม้พอรู้แม่ก็เลยโทรบอกตำรวจเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะตำรวจก็บอกว่าอย่าเพิ่งครับตอนนี้ผมออกเวรแล้วผมจะพักผ่อนคุณตำรวจช่วยฟังก่อนนะเผื่อเป็นข้อมูล
อา ครับ
ไม่ถ้าเกิดแม่รีบนะแม่ก็ไปหาคนอื่นแล้วกันแม่ก็มาไล่หาในแชทเริ่มจากแชทกลุ่มทีละคนเลย
อันนี้คุณแม่สืบเองเหรอ
ใช่ค่ะก็เริ่มหาเลยตั้งแต่เฟซชื่อคนนี้มีกี่คนอ่ะลูกบอกว่ามี7คนเอานับใช่หน้าเฟซก่อนแล้วก็มาได้รูปแล้วก็ส่งให้ตำรวจหลังจากนั้นไปสถานที่เกิดเหตุแม่ก็ไล่ตั้งแต่คำที่เขาพูดก็ไปไปไปก็เอ้าตรงไหนนะแม่ก็เลยเอ้าไม่ละคราวนี้กลับมาหาบ้านคนทำก่อนแม่ก็ไปกับลูกวันนั้นน่ะมันเริ่มมีแชทขึ้นมาว่าซื้อถังน้ำมันนู่นนี่นั่นแล้วก็ดีดน้องออกอันนี้ก็คือตรงกับที่น้องบอกว่าที่เขาขู่ตอนซ้อมน้องว่าถ้าเกิดมึงบอกแม่มึงนะกูรู้จักห้องมึงกูรู้จักแม่มึงกูรู้จักพี่มึงกูจะไปเผามึงถึงห้องอันนี้แหละที่ทำให้น้องกลัวไม่ยอมบอกแม่แม่ก็เลยลองถามคนที่พอจะรู้จักกับแก๊งเนี้ยบอกให้เขาตามให้เขาก็ตามให้แม่ก็บอกว่าเอานัดมาแล้วแม่จะไม่เอาเรื่องจะมาคุยกันนะแล้วมันก็บอกว่าจะยอมมาแต่ถ้ามาแล้วอ่ะจะให้น้องอ่ะเตะหน้า3ทีแล้วจบกันช่วงนั้นแม่ก็แอบไปโทรหา191ก่อน
อะฮะ อืม ครับ อืม อืม แล้วสุดท้ายวันนั้นเนี่ยมาไหม
ไม่มามันก็โทรมาบอกว่า ไม่ไปแล้วพอถึงไปกูก็ตายอยู่ดี ค่ะ
อืม
แต่บอกมันด้วยนะถ้ากูไม่ติดคุกอ่ะมันตาย
พี่เห็นแล้วพี่ตกใจอ่ะ
อืม
คือเด็กป.6 อายุ 13 ปีมึงไปทำเขาขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องทำร้ายน้องขนาดนั้นด้วยพอเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปนะคืนวันนั้นเนี่ยทั้งสายโทรเข้าจากชาวบ้านในจังหวัดนนทบุรีทั้งคลิปหลักฐานของไอ้แก๊งนรกเนี้ยมาเพียบแสดงว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเอือมระอากันสุดๆชาวบ้านเนี่ยบอกหมดทุกคนว่าไอ้แก๊งเนี่ยมันมีใครใครใครบ้างบ้านไหนมีปืนบ้านไหนมันซื้ออุปกรณ์ไปผลิตปืนเองชาวบ้านรู้ขนาดนั้นน่ะแล้วก็พี่ได้น้องคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกในแก๊งทรายทองเนี่ยมาให้ข้อมูล
ครับ มา
บอกว่าแก๊งนี้มันมีเป็นร้อยคน และพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือ กลางคืนก็รวมกลุ่มกัน 40-50 คน ขับตะเวนไปเจอ พลเมืองหรือประชาชนคนไหนขับรถมอเตอร์ไซค์มากูไม่พอใจก็ลุมกระทืบเขาเอาปืนไล่ยิงเอามีดไล่ฟันเขา ไปเจอผู้หญิงอยู่ข้างทางหน้าตาดีหน่อยก็ฉุดเขาไปลุมโทรมข่มขืน นี่คือพฤติกรรมที่เขากระทำ
อะฮะ
นี่มันซ่องโจรชัดๆ
อยากฝากบอกคุณแม่ว่ายังไม่ต้องไปกังวลมาก แต่นี่ผมมาดูเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเรื่องของการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนี่มันมีโทษจำคุกสูงสุดถึง10 ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ให้คุณแม่สบายใจได้อย่างหนึ่งว่า อัตราโทษเนี่ยมันสูง แล้วก็ยังมีทั้งเรื่องของอ้างยี่ซ่องโจรนะครับซ่องโจรก็มีตั้งแต่5
ครับ
คนขึ้นไปไอ้นี่มันก็เกินอยู่แล้วเพราะมันมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพข่มขืนใจเพราะมาบังคับน้องไว้อะไร
ผมไปทำงานที่โรงพยาบาลรังสิตครับผมขี่รถว่าจะกลับบ้านครับมากับเพื่อน3คนครับรถ2คันแล้วน้องเขาซ้อนมากับผมผมเป็นคนขับครับออกจากซอยประชาชื่น12ครับขี่ลงมาผ่านหน้าปั๊มแล้วมันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่จับกลุ่มกันอยู่หน้าปั๊มครับผมก็ไม่ได้สนใจนะพี่แล้วผมก็ขี่รถมาจะกลับบ้านแล้วผมได้ยินเสียงตะโกนว่ามึงเอาหรอผมก็ไม่ได้สนใจผมก็นึกว่าเขาจะไม่ได้ร้องใส่ผมแล้วทีนี้ขี่รถไปเรื่อยๆครับขี่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุพวกนั้นมันตามมาถึงพอดีแล้วมันยกปืนจี้ใส่ผมครับแล้วมันบอกว่ามึงจะเอาหรอแล้วมันจอดแล้วมันให้ผมจอดแล้วไอ้คนขับรถที่มากับไอ้เด็กถือปืนอ่ะมันวิ่งเข้ามาต่อยผมแล้วทีนี้ผมก็ทิ้งรถผมจะวิ่งเพื่อนมันก็กระชากผมแล้วก็ต่อยผมแล้วก็ลุมผมแล้วก็มีดฟันตีผมเลยครับเพื่อนผมหนีทันครับแล้วน้องอีกคนนึงก็วิ่งวิ่งเข้าที่ป้อมแล้วทีนี้มันตามจะไปเอาน้องคนนี้แล้วน้องก็เห็นพอดีแล้วน้องก็วิ่งไปเข้าซอยไปเลยครับ
นิ้วสามารถต่อได้ไหมครับ
ต่อไม่ได้ครับ
ก็คือต้องขาดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือเด็กมันเลวจนมัน ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดจริงๆ